สงกรานต์ปีนี้นะคะ เราไปทำบุญที่บ้านคุณตาคุณยายค่ะ เช้าไปถึงนี่เราเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ไปเจอชาวบ้านกำลังตักบาตรกันเลยค่ะ เราก็เลยอ่าขอทำบุญก่อนนะคะ ก็คือก่อเจดีย์ทราย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้ก่อเองนะคะ เราก็ร่วมทำบุญโดยเอาอ่าเงินนะคะ เสียบ ไม้แล้วก็ไปเสียบที่เจดีย์ทรายนะคะ อันนี้ค่ะนี่ เราทำบุญทั้งครอบครัวค่ะ ก็มีกิจกรรมให้เด็กมากมาย อันนี้ก็สงน้ำพระค่ะ เขาก็จะตั้งพระพุทธรูปให้เด็กๆได้สงน้ำพระแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะ สงตอนไหนเวลาไหนค่ะ จริงๆที่นี่ใส่บาตรทั้งหมด สาม วันค่ะ ตั้งแต่วัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ แต่นี้เรามาแค่วันที่ สิบสี่ วันเดียว แล้วก็ใส่บาตรบ้าน ปู่บ้านย่าอีกค่ะ อันนี้เราถวายสังฆทานค่ะ นานๆก็จะมีครั้งหนึ่งวันนี้ก็เลยจัดให้เด็กๆเต็มชุดเลยค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมนะคะ อันนี้อ่าเราถวายสังฆทาน รับพร แล้วก็กรวดน้ำรับน้ำมนต์จากพระกันก่อนเลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ปีใหม่วัน สงกรานต์ไทยนะคะ ก็จะเนี่ย กรวดน้ำเสร็จแล้วค่ะ พระพรมน้ำมนต์นะคะ สาธุเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพดีค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะตั้งใจมากค่ะ จริงๆน้องเป็นคนที่กลัวน้ำมนต์มากค่ะ แต่รอบนี้ผ่านค่ะ แล้วอันนี้ก็เราก็ทำบุญถวายกระเบื้องนะคะ ของโบสถ์ค่ะแล้วเขาก็จะให้เราเขียนชื่อนะคะ ในใบถวายเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะให้เราไปติดที่แผ่นกระเบื้องเปรียบเสมือนเป็นหลังคาโบสถ์ค่ะ ก็ทุกคนก็จะไปติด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 เนี่ยค่ะตอนนี้ และอีกอันนึงที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นก็คือการพิมพ์พระนะคะ ด้วยตนเองค่ะ เขาก็จะให้เราบูชา อ่าก่อนแล้วก็เขาก็จะมีช่างนะคะ เป็นคนทำแล้วก็ให้เราดึงเพื่อ พิมพ์ด้านล่างก็จะเป็นองค์พระนะคะ แต่นกไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรค่ะ เด็กๆก็ได้ลองทำค่ะ ตื่นเต้นกันไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเป็นปราชญ์เก่าของหมู่บ้านนะคะ ที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ นี่น้องดึงอย่างสุดแรงเลยค่ะ ก็จะได้พระแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นท่านก็จะไปเผาและปลุกเสก อันนี้บนศาลานะคะ นกถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ คนเยอะเต็มศาลามาก วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็แต่ก็เต็มศาลาอยู่ตอนนี้พระขึ้นแล้วค่ะ ปีนี้พระเยอะค่ะ มีทั้งหมดห ยี่สิบเอ็ด รูปนะคะ ก็จะเดินขึ้นแล้วก็เตรียมสวดทำพิธีต่อค่ะนกตัดไปนะคะ ก็จะมีการ ชาวบ้านจะเอากระติกใส่น้ำนะคะ เพื่อทำน้ำมนต์กลับบ้านนะคะ วันนี้พระก็จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ทำพิธีนะคะ ให้กับคนที่มาทำบุญตักบาตรที่วัดทุกคนค่ะ โดยเอาด้ายสายสิญจน์นะคะ ไปพันรอบ กระถางน้ำมนต์ที่ ทุกคนได้นำมาแล้วก็เอาสายสิญจน์นะคะล่อโยงไปบนศาลาวัดนะคะ ศาลากว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วนไปให้ทุกคนได้ถือสายสิญจน์พอหลังจากนั้นพระก็ทำพิธีสวดค่ะ ก็มีคนมาจุดธูปนะคะ ไอจุดเทียนค่ะ เพื่อเป็นน้ำมนต์ให้กับอของชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีโอ่งใหญ่หนึ่งโอ่งนะคะ เป็นของวัดนะคะ แล้วก็ กระติกเล็กๆทุกคนก็หิ้วกลับบ้านได้ค่ะ สุดท้ายนะคะนี่ค่ะ บนศาลาก็พระก็จะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก่อนกลับบ้านนะคะ แม่ก็ได้บูชาธูปเทียนแล้วก็ทองนะคะ ไปไหว้พระพุทธรูปในโบสถ์นะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นับถือเป็นอย่างมากค่ะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตค่ะ มีความสิริ สวยงาม ตอนนี้ ที่หลังคาโบสถ์นี้กำลัง ซ่อมแซมนะคะ อาจภาพออกจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าจะมีพลาสติกคลุมที่เศียรของท่านนะคะ นี้เด็กๆก็จะไหว้พระ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปติดทองค่ะ เราก็จะติดทองซึ่งองค์ใหญ่เราไม่สามารถติดได้เราก็ติดองค์เล็กๆข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ จะได้ทองมาคนละสามแผ่นค่ะ บูชาดอกไม้แล้วก็ติดทองพอติดแล้ว อันนี้น้องค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะติด เฟลติดมือค่ะ ไม่ได้ติดพระค่ะตอนนี้ค่ะ ติดมือนี่น้องก็ปลิวไปแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีสามแผ่นค่ะ คนละสามแผ่นเดี๋ยวเราก็ ติด ทุกองค์ค่ะ มีเราจะติดองค์เล็กเพราะองค์ใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้เขาตั้งนั่งร้านสำหรับที่จะ ปรับปรุงอยู่ค่ะ หลังจากเราติดทองเสร็จแล้ว เราน้องมีความอยากค่ะ เสี่ยงแซมซีนะคะพี่ต้นก่อนเลยค่ะเนี่ยเขย่าเสียงเขย่าเขย่าเขย่าและแล้วและแล้วมันไม่ออกมา พี่ต้นก็เลยใช้วิธี มาหยิบค่ะใบนี้แล้วกันค่ะ สรุปว่าได้ใบที่ เก้านะคะ ส่วนน้องเขย่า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 อย่างมาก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 ออกมาแล้วค่ะหนึ่งอันเก่งมากเยี่ยมที่สุด น้องจะได้เบอร์หนึ่งค่ะ โอเคแล้วเราก็จะไปอ่านคำทำนายกันค่ะ พ่ออ่านสรุปว่าสองคนได้ใบที่เป็นใบดีทั้งคู่นะคะ ก็เลยหยิบ ใบเสี่ยงทายนี้กลับบ้านค่ะ การทำบุญวันนี้สาธุสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ให้พ่ออ่านสิดีไหม
คิดสิ่งใดประสบผลสำเร็จชีวิตมีแต่โชคลาภค่ะ